หลวงปู่สวง หลังยัน ว่าวจุฬา รุ่นหนึ่งปี 43 สร้างที่วัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเนื้อผงว่านมหามงคล108ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ด้านหลังเป็นว่าวจุฬานะครับ มวลสารสร้างโดยว่านมหามงคล108และตะไบเงินตะไบทอง พร้อมทั้งผงธูปที่มีผู้มาบูชา ทั้งมวลสารเก่าของหลวงปู่สวงที่สำคัญเนี่ยในกรอบเดิมๆเลยเนี่ยจะต้องมีผ้าสีนะครับ ท่านจะเห็นผ้าสีที่มีผู้นำไปถวายท่าน แล้วก็จะมีผ้าสีเนี่ยอยู่ในกรอบนะครับ ท่านเป็นผู้ที่อยู่เหนือสมมุติไม่ยึดติดสิ่งใด เงินทองผู้มาถวายท่านก็เผาทิ้งบ้าง ช่วยเหลือรักษาผู้อื่นต่อบ้าง ท่านรักษาโรคเช่นโรคมะเร็งได้หายขาด และโรคต่างๆอื่นๆอีกมากมาย เป็นพระแห่งโชคลาภนะครับ ไม่ตกอับค้ำดวงหนุนดวงแก่ผู้บูชา คาถาบูชาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนั้น ให้ท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าออยเตียนสรูล ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย ออยเตียนสรูล ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย ออยเตียนสรูล ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย ว่าไปทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ ความหมายคือการให้ทาน จะก่อเกิดความสุขแก่ผู้ให้ ผลของการให้ทาน จะทำให้ผู้ให้นั้น อุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนสุข แต่ถ้าเป็นการบนเรื่องเล็ก ก็ถวายข้าวหลาม3กระบอก ถ้าบนเรื่องใหญ่ๆ ก็ถวายว่าวจุฬา1ตัวนะครับ หรือไม่ก็ไก่ชนเป็นไก่ปูนปั้นนะครับ แล้วจุดธูป19 ดอกกลางแจ้ง บอกชื่อนามสกุล ตั้งจิตพนมมืออธิษฐาน เรื่องที่จะให้หลวงปู่สงเคราะห์ บอกท่านไปนะครับ บอกท่านไป ไม่นานเกินรอก็จะประสบความสำเร็จมานักต่อนักแล้ว ถ้าเรื่องที่ท่านขอนั้นไม่เกินกรรมของท่านเอง เป็นพระที่หาชมยากนะครับ ถือว่า ได้พบเห็นน้อยไม่มาก นะครับนี่คือหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน เหนือคำบรรยายในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ นะครับตามประวัติของท่านเนี่ย ท่านมีอายุเท่าไหร่ไม่แน่ชัด ว่ากันก็เป็น ร้อยกว่าปีหรือหลายร้อยปี นะครับท่านเป็นชาว กัมพูชา คนที่เคยเห็นท่านตั้งแต่สมัยเด็กๆพอมาเห็นท่านอีกทีหนึ่ง ท่านก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆก็คือ ไม่แก่เฒ่า นะครับ และที่สำคัญนั้น เป็นพระ ที่มีอายุ นานมากอายุพรรษาอายุของท่านนะครับนานมากหลวงปู่สวง ท่านไม่ยึดติดสิ่งใดเลย อยู่เหนือสมมุติ สำหรับวันนี้น้อมนำวัตถุมงคลหลวงปู่สวง มาอำนวยอวยพร อำนวยอวยชัยขอให้ทุกท่านนั้น จงโชคดีมีสุข สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ